ถ้าพายุพี่น้องเอ้ยบ่ได้ไปใส่มาใส่ดอก พายุเข้าแล้วพี่น้อง เที่ยวแห้งเที่ยวคอยนี่พี่น้องเอ้ยพายุพายุโนอึลมาซื้อ โนอึล เป็นพายุดีเปรสชันนะครับ ประมาณวันที่ยี่สิบพี่น้องเอ้ยจังสิออก บ่ได้กินหยังแล้ว ถ้าพายุพี่น้องไปใส่บ่ได้ล่ะ โอ้ มาแล้วพี่น้อง เว้ย ไหลตาดตาดเลยน้ำ แห้งคักพายุ ปาดพี่น้องเอ้ยท่วมบ้านกันแม่น บัดนี้แหละพี่น้องเอ้ยน้ำสิท่วมบ้าน พายุตัวนี้เข้ามาแล้วพี่น้อง ท่วมแท้ๆเลยมื้อนี้ มึงแต่น้ำอยู่ถนนไหมครับ น้ำท่วมถนนเลยพี่น้องเอ้ย เออ เอามาก็มาละล่ะเอาใครก็บ่มา ท่วมแท้ๆพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ ว่า ท่วมคักท่วมคักท่วมคักมื้อนี้ โอ้ยสุดยอดเลย เอาลมก็พอลม เอ้ยแห้งคักพี่น้องเอ้ย พี่น้องเอ้ยบ่ท่วมมื้อนี้บ่ท่วมจักเที่ย ทีนี้น้ำบ่ได้ขึ้นสะพานอยู่เนาะพี่น้องเนาะ ขึ้นแท้ๆมัน บัดนี้ละ เออสุดยอดสุดยอด เที่ยวสิฮอดมื้อแลง มีหม้องอยู่บ่น้ำนี่ พ่อค้าเพิ่นก็บ่ย้านพายุย้านฝนเพิ่นขายของเซยอยู่ <laughs> ขายดีบ่พ่อค้า ขายดีบ่ <laughs> เออ สวมแท้ๆแล้วมึง เออ แน่นอนแน่นอน เด็กน้อยสองคนเห็นคือบ่ย้านฝนบาดนี่ เออ เขาพากันขี่รถตากฝนบาดนี่
จังความอย่างมันก็ถืออยู่เมื่อคืนมันก็ถืออยู่ มันก็ต้องฟังอยู่จ้ะ
ฝนตกแล้วได้ปลาลงตอนลงตรงพี่น้องเอ้ย หมกบาด ยายเพิ่นสิหมกปลาเนาะพี่น้อง เพิ่นสิหมกปลาซิว เพิ่นเฮ็ดเป็นหมกเป็นหมกเนาะพี่น้อง เพิ่นได้ปลาซิวมาเพิ่นสิหมก พันห่อข้าวสากกันโลด เพิ่นกำลังหมกอยู่ตองพี่น้อง หมกใส่ตองก็สิไปปิ้งใส่ไฟเนาะครับ ใส่ผักอีตู่แล้วบ่ยาย หมกใส่ไฟหอมๆปิ้งแห้งๆเนาะครับมันจั่งแซ่บ เหลือสิเฮ็ดส้มปลาน้อยครับ ส้มปลาน้อยปลาจ่อมเนาะ มะเขือคืนมาทับใส่เนาะพี่น้อง ส้มปลาน้อยปลาจ่อม แซ่บอยู่เดะ ครับนี่เหลือจากหมกเนาะ เหลือจากหมกสี่ห้าหมกแล้ว ก็สิเป็นส้มปลาจ่อมส้มปลาน้อยเนาะพี่น้องเนาะเคยกินบ่น้อเนาะ อืม ยายเฮ็ดแซ่บแซ่บครับ คน ผู้เฒ่าเนาะแปดสิบกว่าปีแล้วเนาะครับ แปดสิบ กลางๆแล้ว แต่เพิ่นยังแข็งแรงอยู่เนาะพี่น้อง แข็งแรงแข็งแรงยาย อ่าเราสิมาโชว์ เฮ็ดส้มปลาน้อยส้มปลาจ่อม ยายกำลังเฮ็ดส้มปลาน้อยปลาจ่อมเนาะพี่น้อง เฮ็ดไปแต่กิน มาเบิ่งวิธีการหมักของเพิ่น นมก็บ่เคยเห็นเพิ่นเฮ็ดจักเที่ยมีแต่เคยกินนะพี่น้องจักเพิ่นเฮ็ดกันแบบใด แต่ว่าก็เคยกินแต่อั่นตอนปรุงแล้วน่ะคือแซ่บ ใส่บักเขือคืนพร้อม ได้ใส่ข้าวนำอยู่บ่ยาย
ใส่ตัวเนาะ
อืมใส่ข้าวนำครับพี่น้อง มันสิใส่ฮอดข้าวคั่วพร้อมบ่
ใส่ขัวเขาใส่ไม้ตัว
อืมข้าวคั่วใส่ใหม่ว่าซั้นจั่งหอมดีเนาะ จักมื้อจั่งได้กินยายนี่
สองมือสามมือก็เร็ว
อืมสองสามมื้อก็ได้กินพี่น้องเอ้ย บ่โดนก็ได้กินส้มปลาน้อยปลาจ่อมมันเป็นไวเนาะ
เนี่ยมันก็แต่คืนนึงสองคืนมันก็แปลง ขึ้นผู้น้ำลงลงเหมือนตัวบะ
อืม อืม ต้องมาแปลงอีกพี่น้องมันจั่งสิเป็นตากิน
แปลงไม่ได้นี่สิขัวขัวใส่ซะก่อน
อ๋อ
มันเป็นแล้วมันสิขัวขัวใส่
นี่แหละพี่น้องเบิ่งเอาผู้ใดบ่เคยเฮ็ด เรามาแปลงใหม่เรามาคั่วข้าวคั่ว ใหม่ใหม่ใส่มันจั่งหอม
ไว้สองคืนก็ยังขัวขัวใส่ เอามาให้แต่สองคืนแล้วจะขัวขัวใส่ ขัวใส่ก็ขึ้นสามมากินเลย
อืม อ๋อจั่งซั้นล่ะพี่น้อง คือยายเลาเว้านั่นล่ะหนุ่มก็บ่ เคยเห็นจักเที่ยเนี่ยเขาก็เห็นนี่ล่ะครับ มีแต่กินอย่างเดียว ครับอีก
จะแดงจึ้งๆตัวบะ
อืมครับเรียบร้อยแล้วครับพี่น้องบัดเหลือแต่สิเก็บ เก็บเข้าไว้บัดนี้
ขัวเดี๋ยวนี้คือตัวบะน้อยเด้อ
เตรียมจะ ปรุงใหม่อีกก็คือแล้วเนาะพี่น้องคั่วข้าวคั่วใส่ก็คือ
แล้วเด้อบะ
อ่าคือ
สองคืนขัวขัวใส่
อ่าเรียบร้อยแล้วครับ
ขัวขัวใส่แล้วบัดก็
เท่านี้ครับขั้นตอนการเฮ็ดปลาน้อยปลาจ่อมพี่น้องบ่ยากจักเม็ด
ไม่ยากเลยคือสีคือไม่ยาก